สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์นี้ก็ผมคัดมา 5 คู่นะครับก็วันนี้ครับไฮไลท์ก็จะไปอยู่ที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับจะเป็นปีศาจแดงดำเอซีมิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโน่นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็จะฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ สำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างราชันสีน้ำเงินชาลเก้ 04 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าแห่งเมืองเบียร์โวล์ฟบวร์กนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเฟนตินอารีนาจะเตะกันในเวลา 2:30 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับชาลเก้อยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 14 เสียไป 41 ประตู มีอยู่ 11 คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนโวล์ฟบวร์กอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 38 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 29 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบ5เกมที่เคยเจอกันเนี่ยชาเก้ไม่เคยเอาชนะโวล์ฟบวร์กเลยนะเสมอกันไป 1 นัดแล้วก็เป็นโวล์ฟบวร์กครับเอาชนะไปได้ 4 นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบ 5 เกมเนี่ยชาเก้ก็ไม่เคยเอาชนะใครนะเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ชาเก้ครับไปเสมอกับมุนเช่นกันบักมาด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของชาเก้ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาชาเก้พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ 40% นะครับส่วนฝั่งโวล์ฟบวร์กทีมเยือนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโวล์ฟบวร์กชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โวล์ฟบวร์กเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์4-2 ผลประกอบการของโวล์ฟบวร์กในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาครับโวล์ฟบวร์กพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% เท่ากันเลยนะและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านชาลเก้ 04 ภายใต้การคุมทีมของโทมัสไรท์ วันนี้ครับชาลเก้ก็จะไม่มีชื่อของยุสตินฮิคูเรนคามินสกี้ดานี่ลัสซาเซบาสเตียนโพเดอร์แล้วก็เซฟฟานเดเบกนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าชาเก้จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีมายะโยชิดะจากคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีทอมคาสเอเดอาวาเลสแล้วก็ไอซ์คาวนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะใช้ทีมสคาเก้ซิมอนเตโรเดแล้วก็โซอิชิโร่คูสกิจะเล่นเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโวล์ฟบวร์กภายใต้การคุมทีมของนิโก้โควัชนะครับวันนี้ทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวร์กก็ค่อนข้างจะ full team แบบ 100% เลยนะ วันนี้ครับคาดว่านิโก้โควัชก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีมิกกี้ฟานเดเวนจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้มาเทียสเวนเบกแม็กซิมิเลียนอาร์โนแล้วก็เฟลิกเอ็นเนมชานะครับแล้วก็3นรกวันนี้คาดว่าจะเป็นแพทริกวิมเมอร์โจนัสวินและก็จาคอบคามิสกี้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวร์กต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับยังคงเป็นโวล์ฟบวร์กต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งชาเก้เจ้าบ้าน ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.96 แต่ถ้าเราไปต่อฝั่งโวล์ฟบวร์กราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.98 นะครับซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ทว่าการเรื่องของผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยผลงานต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับส่วนผลงานล่าสุดหรือว่าฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าไม่ต่างกันเลยนะชาเก้ฮะในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแต่ว่าชาเก้2เกมหลังสุดก็มีผลงานที่กระเตื้องขึ้นมานะหลังจากที่3เกมก่อนหน้านั้นชาเก้แพ้มารวดเลยนะแล้วก็เป็น2เกมหลังสุดชาเก้เก็บได้นัดละ1คะแนนเรียกได้ว่าเสมอมา2นัดติดนะครับและถ้าเป็นเกมที่ชาเก้ชนะล่าสุดก็ต้องย้อนไปไกลถึงปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะเกมนั้นเนี่ยชาเก้เปิดบ้านเอาชนะไมน์ไปด้วยสกอร์1-0หลังจากนั้นครับชาเก้ก็ไม่เคยเอาชนะใครเลยทั้งในลีกหรือว่าบอลถ้วยหรือแม้กระทั่งบอลกระชับมิตรนะครับเรียกได้ว่าผลงานของชาเก้ณชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่จริงๆนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโวล์ฟบวร์กนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานก่อนหน้านี้ถือว่าค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะหลังจากเสร็จสิ้นศึกฟุตบอลโลกเนี่ยโวล์ฟบวร์กก็มีเกมชนะในบุนเดสลีก้ามา2เกมติดเลยแล้วก็เป็นการชนะแบบถล่มทลายด้วยนะครับเกมแรกก็เอาชนะไฟบวกไปที่สกอร์ 6-0 เกมต่อมาก็ไปเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยสกอร์ 5-0 ก่อนที่ 3 เกมหลังสุดที่ผ่านมานี้นะครับเป็นโวล์ฟบวร์กนะแพ้มา 3 เกมรวดเลยซึ่งเกมแรกนะครับก็เป็นเกมแพ้กับเบเมนไป 2-1 นะครับเกมที่2เนี่ยแล้วเกมต่อมานะครับแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินในศึกเดเบโพคาไปด้วยสกอร์ 2-1 สกอร์เดียวกันเลยนะแล้วก็เป็นเกมล่าสุดนะที่เป็นโวล์ฟบวร์กแพ้กับบาเยิร์นไปที่สกอร์ 4-2 นะครับซึ่งถ้ามองกันตามเนื้อผ้าเนี่ย2เกมหลังสุดเนี่ยเกมที่แพ้กับยูเนียนเบอร์ลินกับเกมที่แพ้กับบาเยิร์นเนี่ยผมมองว่าไม่แปลกนะเนื่องจากทั้งบาเยิร์นมิวนิกกับยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยณชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงจริงๆนะครับและถ้าเรามาดูภาพรวมของทั้ง2ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับชาเก้ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆเลยหลังจากที่เกมรุกมีปัญหาจริงครับลงเล่นไปแล้ว19นัดกดได้14ประตูเพียงนั้นแล้วก็เสียไปถึง41ลูกเรียกได้ว่าทั้งเกมรุกมีปัญหาเกมรับก็ย่ำแย่สุดๆนะครับส่วนฝั่งโวล์ฟบวร์กเนี่ยก็ทรงๆนะครับเกมรุกเนี่ยลงเล่นไปแล้ว19นัดกดได้38ประตูก็ถือว่าเกมรุกของโวล์ฟบวร์กเนี่ยก็ยังคงน่ากลัวอยู่เสมอส่วนเกมรับเนี่ยก็เสียไปถึง26ประตูถ้าเทียบกับชาเก้เนี่ยโวล์ฟบวร์กยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับซึ่งคู่นี้ครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะจากกำแพงที่ตั้งไว้ตอนนี้เป็นทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวร์กต่ออยู่ที่ครึ่งลูกคู่นี้ผมยังชอบฝั่งทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวร์กมากกว่านะครับยิ่งถ้าเราไปดูสถิติ head to head เนี่ยในรอบ5เกมหลังสุดโวล์ฟบวร์กผูกขาดชัยชนะได้ถึง4เกมนะครับฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เจอกันทีไรนะผมแนะนำให้ใส่โวล์ฟบวร์กไว้ก่อนนะครับรวมไปถึงยิ่งฟอร์มชาเก้ย่ำแย่แบบนี้นะครับก็ไม่แคล้ววันนี้โวล์ฟบวร์กจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โวล์ฟบวร์กจะมาเฉือนชนะโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้ครับคาดว่าโวล์ฟบวร์กจะเอาชนะชาเก้ไปได้ด้วยสกอร์1-0ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโน่นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานซีโร่นะครับจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเอซีมิลานอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 37 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 38 คะแนน ส่วนฝั่งโตริโน่อยู่อันดับที่ 7 นะครับ แข่งไปแล้ว 21 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 22 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เอซีมิลานเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นโตริโน่เอาชนะไปได้ 1 นัดนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านปีศาจแดงดำเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโนปิโยลี วันนี้ครับเอซีมิลานก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะถ้าจะไล่เรียงชื่อก็จะไล่ตั้งแต่ไมค์เมชองผู้รักษาประตูอเลสซานโดรฟลอเรนซีฟิกาโยโทโมริอิสมาเอลเบนนาเซแล้วก็สุลตันอิบราฮิโมวิชนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าปิโยลี่ก็จะวางระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเซเปียนทอทารุซาโนนะครับแนวรับ 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้ปีแอร์คาลูลูซิมงเคียแล้วก็มาติกเทียวนะครับตรงกลาง 4 คนครับริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าจะใช้เดวิดคาราเบียฝั่งซ้ายก็จะเป็นตีโอเอเนเดสนะครับแล้วก็คู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นซันโดโตโนรีจะเล่นกับลาเดคูนิชนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตีโอเอเนเดสนะครับก็จะสลับกับซันโดโตโนรีนะครับตัวสร้างสรรค์เกมหรือ playmaker วันนี้คาดว่าจะใช้ไบฮิมดีอาสนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโอเรชิโรจะลงเล่นคู่กับลาเฟลเลอานะครับไปที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับโตริโน่ภายใต้การคุมทีมของอีวานยูริชนะครับวันนี้โตริโน่ก็จะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บอยู่ 5 รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยโอราไอนาวาเลนติโนลาซาโลดาวิดซีมาคอฟฟี่ชิชีแล้วก็เปียโตเปเรกรีนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโตริโน่จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นวานยามิลโควิชซาวิชจะเฝ้าเสาในวันนี้ตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้แพชูดอเลสซานโดบูอันจาโนแล้วก็ริคาโดโรดริเกสนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้โอราไอนาเมอร์กินโววาดาโรนัลโดวิอาร่าแล้วก็คาร์โลเลนติตัวสร้างสรรค์เกม 2 ตัววันนี้ก็จะเป็นอเล็กเซมิลันชุกจะปั้นเกมร่วมกับนิโคลาวลาสิตนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็คาดว่าจะวางอันโตนิโอซาราเบรียจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับคู่นี้ก็ผมแนะนำว่าต้องเช็คราคาก่อนเตะรวมไปถึงทั้ง line up แล้วก็ทั้งราคาน้ำราคาไหลนะครับว่าคู่นี้เนี่ยราคาจะไปทางไหนนะครับแต่ถ้าราคาณตอนนี้นะครับในใจผมมีละนะครับก็ย้ำอีกครั้งนึงว่าผมขอเช็คราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับและซึ่งคู่นี้จะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ ข้ามไปที่ภารกิจจะเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์แอนดรูสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 34 เสียไป 38 ประตู มีอยู่ 35 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งเวสต์บรอมอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 9 เกมยิงได้ 39 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 44 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบอร์มิงแฮมครับเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นเวสต์บรอมครับเอาชนะไปได้ 2 นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเบอร์มิงแฮมเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เบอร์มิงแฮมบุกไปเอาชนะสวอนซีมาได้ด้วยสกอร์3-4 ผลประกอบการของเบอร์มิงแฮมในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเบอร์มิงแฮมพาทำเงินไปที่ 3 เกมลบไป 1 เกมพายกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งเวสต์บรอมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเวสต์บรอมชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์บรอมครับเปิดบ้านเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของเวสต์บรอมในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเวสต์บรอมพาทำเงินไป 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% เท่ากันเลยนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ภายใต้การคุมทีมของจอห์นยูสเชตนะครับซึ่งความพร้อมในวันนี้นะครับคาดว่าเบอร์มิงแฮมจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีเควินลองจากคุมบัญชาการในเกมรับแผงกลาง 5 คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าจะใช้แม็กซิมกอลินฝั่งซ้ายก็จะเป็นเอมมานูเอลลองเกโลนะครับตรงกลาง 3 คนนี้วันนี้ก็จะมีไตชองฮันนิบาลเมจี้แล้วก็คริสเตียนเบลิกนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ครับก็จะเป็นลูคัสซิสโควิชจะลงล่าตาข่ายคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างสกอตโฮแกนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนภายใต้การคุมทีมของเกลัสกอเบลานนะครับวันนี้ครับเวสต์บรอมก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีอิลิกปีเตอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นเจสันโมลัมบี้จะเล่นคู่กับโอเคโยคุสลูนะครับแล้วก็3นรกวันนี้คาดว่าจะเป็นมาร์คอัลเบตันเจตวาเลตแล้วก็กูราดี้เนียงกาน่านะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางดาริวไดจะลงล่าตักข่ายแนวนี้ราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่งเบอร์มิงแฮมซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.08 แต่ว่าถ้าเราไปต่อฝั่งเวสต์บรอมราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 นะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับเบอร์มิงแฮมนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสำหรับฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ลงเล่นไปแล้ว 29 นัดเนี่ยเบอร์มิงแฮมเก็บได้เพียง 35 คะแนนเพียงเท่านั้นครับเกมรุกครับยิงได้ 34 ลูกแล้วก็เกมรับเสียไป38 ประตูนะเรียกได้ว่าเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยจะเสียหายเท่าไหร่แต่ว่าเกมรับของเบอร์มิงแฮมเนี่ย ตอนนี้จะมีปัญหาก็ตรงที่เสียประตูง่ายเหลือเกินนะครับส่วนฝั่งเวสต์บรอมที่อยู่อันดับที่6นะครับฤดูกาลนี้ก็ยังมีลุ้นไปเพย์ออฟนะครับเรียกได้ว่าโควต้าเพย์ออฟก็ยังเปิดกว้างสำหรับเวสต์บรอมซึ่งฤดูกาลนี้ลงเล่นในลีกไปแล้ว 29 นัดกดได้ 39 ประตูแล้วก็เสียไป 30 ประตูนะครับก็ถือว่า balance เนี่ยถือว่ายังไม่ขี้เหร่สำหรับเวสต์บรอมนะแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของทั้ง2ทีมถือว่าไม่ต่างกันมากนักนะครับย้ำว่าฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้นะ เบอร์มิงแฮมก็เรียกได้ว่าผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วหลังจากที่เริ่มเก็บชัยชนะได้บ้างแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผลงานของเบอร์มิงแฮมก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ส่วนฝั่งเวสต์บรอมทีมเยือนครับก็เรียกได้ว่ามีสะดุดไปบ้างจากการที่แพ้ไป2เกมนะเป็นเกมที่แพ้กับเบอร์ลี่ไป 2-1 แล้วก็เกมที่แพ้กับบริสตอลไป 3-0 ก่อนที่จะมา เรียกขวัญและกำลังใจคืนก็เกมที่เปิดบ้านเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ถ้าเทียบด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับแน่นอนครับทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมก็ยังคงดูดีแล้วก็เหนียวแน่นมากกว่าโดยเฉพาะในเกมรับนะเวสต์บรอมยังคงดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมครับซึ่งคู่นี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองว่าทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชวันนี้น่าสนใจมากกว่านะครับซึ่งขี้เหร่สุดของเวสต์บรอมเกมนี้นะครับผมมองว่าเวสต์บรอมไม่ถึงแพ้นะครับขี้เหร่สุดก็จะมาเสมอนะแต่ลึกๆแล้วผมมองว่าศักยภาพของทีมเวสต์บรอมวันนี้จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้นะครับและคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะมาเฉือนชนะโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้นะครับคาดว่าเวสต์บรอมจะมาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับไปกันศึกลาลีก้าสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาดิชจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนานะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอนูเอโวมิลันดิล่าจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาดิชอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 15 เสียไป 33 ประตูมีอยู่ 19 คะแนน ส่วนฝั่งคิโรน่าอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 27 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 24 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาดิชครับเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งคิโรน่าเอาชนะไปได้ 2 นัดนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาดิชเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่กาดิชครับแพ้กับแอตเลติกบิลบาโอไปด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของกาดิชในรอบ 5 เกมที่ผ่านมากาดิชพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนคิโรนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดคิโรนาชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเท่ากันเลยนะเกมล่าสุดเป็นเกมที่คิโรนาเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของคิโรนาในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาคิโรนาพาทำเงินไป3เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งกาดิชวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านก็ค่อนข้างจะ full team นะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนให้หนักใจแต่อย่างใดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ากาดิชจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีลุยส์เอเดนเดสจะคุมบัญชาการในเกมรับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นรูเบน อัลวาเรสจะเล่นคู่กับกอนซาโล เอสปากันเต้3นรกวันนี้ก็จะเป็นรูเบน โซบิโน อเล็กซ์ เฟร์นันเดส แล้วก็ไบอัน โอคัมโปนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางโรเจอร์จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับคิโรนาวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคิโรนาก็ค่อนข้างจะ full team นะครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับคาดว่าวันนี้คิโรนาจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับแนวรับก็จะมีเบรนาโดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับวันนี้คาดว่าจะเป็นออเรอัลโรเมอูจะเล่นตำแหน่งนี้นะครับโดยที่มิดฟิลด์ขับเคลื่อนในแดนกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นอเล็กซ์กาเซียนะจะเล่นคู่กับบอค่ากาเซียนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางวาเลนตินกาเซยานอสจะลงล่าตักข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้ยังคงเป็นราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งกาดิชเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.14 แต่ว่าถ้าเราไปวางฝั่งคิโรนาทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.81 นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้าว่ากันเรื่องของผลงานบนตารางคะแนนก็แน่นอนครับคิโรนามีผลงานที่ดูดีกว่านะครับกาดิชครับฤดูกาลนี้นะก็ผลงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่หลังจากที่เกมรับค่อนข้างจะมีปัญหาเรียกได้ว่ากาดิชก็มักจะเสียประตูง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็สถิติการเล่นในบ้านของกาดิชณในฤดูกาลนี้นะครับกาดิชเล่นในบ้านไปแล้ว10เกมนะฮะชนะไป2เสมอ5แพ้ไป3เกมยิงได้9เสียไป15ประตูนะครับส่วนฝั่งคิโรนาเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้จาก9เกมนะครับคิโรนาสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1เกมนะเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปถึง5เกมนะครับยิงได้10เสียไป14ประตูคิโรนาเองก็ยังคงมีปัญหาจากการเล่นเกมเยือนนะครับเนื่องจากผลงานเกมเยือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้ามามองถึงฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยณชั่วโมงนี้กาดิชก็ถือว่าเริ่มทำผลงานได้ดีอีกครั้งหลังจากที่ช่วงหลังเนี่ยกาดิชก็เริ่มกลับมาเก็บชัยชนะได้นะครับซึ่งเกมที่ชนะล่าสุดก็เป็นเกมที่กาดิชเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปด้วยสกอร์2-0นะก่อนที่จะไปแพ้กับบิลเบาที่สกอร์ 4-1 นะครับส่วนฝั่งคิโรนาเองนะฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเกมเยือนของคิโรนายังคงเป็นปัญหาอยู่นะหลังจากที่เล่นเกมเยือนในนัดล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่เจอกับเบล่าแล้วก็เป็นคิโรนาแพ้กับเบล่าไปด้วยสกอร์1-0แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเกมที่เสมอกับเอสมายอนไปที่สกอร์2-2เรียกได้ว่าถ้าเป็นเกมเยือนที่เป็นเกมแบบทางการนะคิโรนายังไม่เคยเอาชนะใครเลยในรอบ10เกมหลังสุดนี้นะครับจะมีอยู่หนึ่งเกมที่ชนะเป็นเกมเยือนก็จะเป็นเกมกระชับมิตรที่เอาชนะนีสได้ด้วยสกอร์2-1 เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะจากกำแพงที่ตั้งไว้ตอนนี้เป็นราคาเสมอนะครับคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะไปออกที่ผลเสมอเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าจะมีผู้แพ้ผู้ชนะในเกมนี้นะครับผมมองว่าเจ้าถิ่นอย่างกาดิชและเจ้าบ้านอย่างกาดิชวันนี้น่าสนใจกว่านะเนื่องจากผลงานของกาดิชในช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีนะและอย่างที่บอกครับคิโรนามีปัญหาเกมเยือนจริงๆนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านกาดิชมีลุ้นเฉือนชนะนะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่ากาดิชจะเปิดบ้านเอาชนะคิโรนาไปได้ด้วยสกอร์2-1ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันด้วยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างนีสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาชักซิโอ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามอาริอันส์ลิเวล่าจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับนีสอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 27 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 34 คะแนน ส่วนฝั่งอาชักซิโอทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 14 เกมยิงได้ 18 เสียไป 39 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head ก็เป็นฝั่งนีซทำผลงานได้ดีกว่านะนีซครับเอาชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็เป็นฝั่งอาชักซิโอเอาชนะไปได้ 1 นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับนีซเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยนีซไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นีซบุกไปเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์มาได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของนีซในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานีซพาทำเงินไปที่ 4 เกมยกไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80% นะครับ ส่วนฝั่งอาชักซิโอฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอาชักซิโอชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาชักซิโอเปิดบ้านแพ้ให้กับน็องต์ไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอาชักซิโอในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาอาชักซิโอพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้นะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนีสรายงานตัวผู้เล่นประจำของฝั่งนีสวันนี้ก็จะมีนิโคลัสเปเป้กับยูซุฟอาร์ชาลสองรายที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับโดยที่วันนี้ครับนีสก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็จะมีแคสเปอร์ชไมเคิลจะลงเฝ้าเสาในวันนี้ แนวรับวันนี้ก็จะมีดันเต้นะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นเคเฟนตูรามยูซุฟเอนดาชิมิเย่แล้วก็แอลลอนแลมซี่นะครับโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นเกตันลาบอเด้เตลิมมอฟฟี่แล้วก็โซฟิยานดียอปนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอาชักซิโอความพร้อมในวันนี้อาชักซิโอก็จะไม่มีชื่อของมาเตเยอร์คูตาเดอร์กับโทมัสมองกานี่2รายที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอาชักซิโอจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีอูมากรซาเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะใช้ฟอริยองชาโบนะครับจะเล่นคู่กับมิเกเอลบาเลโตนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นยูเซฟบาเลลี่จะเล่นคู่กับมูเนมเอลอีดิสรีนะครับซึ่งในราคาคนนี้ครับบางสำนักก็เป็นนีสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นนีสต่ออยู่ที่ราคา1ลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับยังคงเป็นนีสเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคา1ลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งนีสราคาน้ำเจอที่ 2.09 แต่ว่าถ้าเราไปลองฝั่งอาชักซิโอทีมเยือนราคาน้ำเจอที่ 1.84 นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับเจ้าบ้านนี้ก็ผลงานฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะดูดีนะหลังจากที่ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 8 นะฮะมีอยู่ 34 คะแนนนะครับลงเล่นไปแล้ว 22 นัดเนี่ยยิงได้ 27 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 21 ประตูเพียงนั้น สังเกตเกมรับของฝั่งนีซนะจากการลงเล่นไปแล้ว 22 นัดเนี่ยเสียไปเพียงแค่ 21 ประตู เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยของนีซนะครับ1นัดเนี่ยเสียเกือบ 1 ประตูก็ว่าได้นะครับส่วนฝั่งอาชักเซโอแน่นอนครับผลงานฤดูกาลนี้ย่ำแย่จริงๆนะหลังจากที่ตอนนี้จมอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 22 นัดมีอยู่เพียงแค่ 18 คะแนนเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็เกมรับนะเสียไปถึง 39 ประตูจากการลงเล่น 22 นัดเรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยมีปัญหาแล้วเกมรุกก็ยิงได้แค่ 18 ประตูเพียงเท่านั้นนะครับและฟอร์มล่าสุดณปัจจุบันนะครับถ้าเทียบกันชัดๆจะๆเลยนะครับฟอร์มแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนีซนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดสวนทางกับฝั่งอาชักซิโอที่เก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 1 เกม แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะครับซึ่งคู่นี้ก็ไม่แปลกนะที่เจ้าบ้านนี้จะต่อถึง 1 ลูกนะครับจากราคานี้เนี่ยคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะคู่นี้ผมขอไหลไปตามเนื้อผ้าเลยนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนีซนะครับและวันนี้นีซจะมีลุ้นอยู่2อย่างก็คือไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ะนะครับโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้ครับคาดว่านีซนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะอาชักซิโอไปได้อย่างไม่ยากและสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่านีซจะเอาชนะอาชักซิโอไปได้ด้วยสกอร์ไม่2-0ก็3-0ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่ไหนน่ากดตามคู่ไหนน่ากดสวนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้ง 5 คู่ผมจะสรุปสั้นๆอีก 1 รอบนะครับคู่แรกครับชาลเก้กับโวล์ฟบวร์กคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโวล์ฟบวร์กต่ออยู่ด้วยกันครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โวล์ฟบวร์กคู่ที่2ครับเบอร์มิงแฮมกับเวสต์บรอมคู่นี้เลยเปิดมาเป็นทีมเยือนเวสต์บรอมต่ออยู่ที่กาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เวสต์บรอมคู่ที่2ครับเอซี มิลานกับโตริโน่คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์ท่านใดต้องการรับทัศนะและที่เหลือในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่3ครับเบอร์มิงแฮมกับเวสต์บรอมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนเวสต์บรอมต่ออยู่ที่คาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เวสต์บรอม คู่ที่4ครับกาดิชกับคิโรนาคู่นี้เลยเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กาดิชเจ้าบ้านคู่ที่5ครับนีสกับอาชักซิโอคู่นี้เลยเปิดมาเป็นนีสเจ้าบ้านต่ออยู่ด้วยกัน1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นีซ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดซื้อกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ท่านเฮงๆรวยๆโชคดีมีชัย สวัสดีครับ